สวัสดีคนดูด้วยนะครับนะในคลิปนี้นะผมจะทำการไต่แรงนะครับแต่การไต่แรงของผมนะมันไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเพราะว่าการที่ผมไต่แรงเนี่ย ผมนะครับ จะทำการใช้ปืนแค่ สองกระบอกนะครับนะ เรียกง่ายๆนะว่าปืนนี้สองกระบอกนะครับนะ โอเคนะครับดูว่าผมจะรอดหรือเปล่านะผมจะสามารถเก็บปืนได้แค่สองกระบอกนะครับจะไม่สามารถเก็บปืนได้เลยนะครับแต่ผมนะครับที่สามารถที่จะเก็บกระสุนได้นะครับ ไปรับชมเลยนะครับนะ โอเคนะครับนะตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการเข้าเกมมาแล้วนะครับนะ ซึ่งในเกมนี้นะผมจะใช้นะครับ ผมจะลงเป็นทางด้านของเอ่อทางไหนดีผมลงเป็นด้านของของหอนาฬิกาแล้วนะครับรู้ผมจะรอดหรือเปล่านะครับแล้วผมจะแรงบวกหรือแรงลดนะครับนะ ก็ติดตามชมกันดูนะครับนะโอเคมาเลย โอเคตอนนี้ก็เข้าเกมมาแล้วนะครับนะ ซึ่งผมจะทำการลงที่ไหนดีหอนาฬิกาหรือว่าโรงงานดีครับคุณดูคุณดูช่วยผมคิดหน่อยครับ ลงหอนาฬิกาก็ไม่เร็วนะครับนะ โรงงานก็อาจจะเดือดนะผมลงโรงงานดีกว่านะ ผมเลือกนะเลือกที่จะลงโรงงานเลยนะถ้าผมตายก็ไม่ว่าอะไรนะนะคลิปก็จะจบแค่นั้นนะ แต่ถ้าผมรอดมันก็ต้องไปต่ออ่ามันก็ต้องไปต่อนะถ้าผมรอดมันจะไปต่อซึ่งผมสามารถใช้ได้แค่สองปืนแรกที่ผมเจอนะครับนะ ผมขออนุญาตไม่รวมปืนพกนะครับพึ่งมันยากจะเกินไปนะครับนะถ้าผมใช้ปืนพกนะ มันจะยากเกินไปนะผมกับการลงแรงนะเฮ้ยมีตัวลงข้างบนด้วยนะครับนะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะมี skill ซานติไอ้นั่นหรือเปล่าครับที่มันปล่อย skill ลงมานะครับนะ ซึ่งเป็น skill ที่โกงเลยทีเดียวนะครับนะเฮ้ยมันมีตัวอยู่ตรงข้างบนนะผมไม่รู้เขาจะได้ปืนหรือเปล่าผมต้องวิ่งเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมจะโดนนะ ซึ่งปืนแรกที่ผมเจอนะครับคือปืนโอ้ยดีเลยปืนนี้ ปั๊บหัวแตกนะครับโอเคเราได้ปืนแรกแล้วนะครับ ต่อไปปืนที่สองนะครับโอ้ยปืนที่สองดีเหมือนกันนะครับ ใครยิงผม ใครยิงผมใครยิงผมมันกล้ายิงเหรอ มันรู้ปะเนี่ยใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ยฮะอันนี้ใครมันรู้หรือเปล่า โอเคนะผมก็ฟาร์มปืนนะตอนนี้ได้สองปืนแรกที่ผมเจอแล้วนะซึ่งผมไม่ต้องไปหาเลยนะเรียกง่ายนะไม่ต้องไปหานะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคือมีคนเอามาให้ถึงที่อะคิดดูดิครับผมจะต้องสบายขนาดไหนครับ นะครับตอนนี้ผมเจอคนวิ่งแล้วเจอคนวิ่ง เฮ้ยไม่รู้ มันรู้นะมันรู้นะตัวนี้มันรู้นะ โอเคนะเจ็บนะ จะรอเขาโผล่มานะครับนะ รอเขาโผล่มาโอ้ยตอนนี้ผมเฮ้ยผมต้องช่วยยิงนะผมช่วยยิงนะผมเป็นคนดีนะ โอเคครับมาผมต้องรอยิงนะ โอเคครับผมต้องเข้าชาร์จนะจังหวะนี้นะ เพื่อการเพื่อการส่วนสุขของคนดูนะตอนนี้นะผม โอเคนะตอนนี้เจ็บนะ โอเคนะตอนนี้นะจังหวะนี้ลงต้องรอเขาเข้ามานะ หลังเขาก็มานะนะแต่เขาไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ครับนะครับตอนนี้ โอเคนะแต่นะครับ ผมไม่รู้นะว่าเขาจะเห็นผมหรือเปล่านะ น่าจะเห็นอยู่แล้วนะ ผมไม่รู้นะว่าหลังผมจะเข้าหรือเปล่านะผมต้องหนีก่อนนะ ให้ได้จุดที่มันเหมาะสมที่สุดนะครับนะ โอเคมันมีคนลงนะตรงนี้นะมีคนลงนะผมเห็นนะ โอเควันนี้ผมต้องระวังให้ดีนะเพราะว่ามันมีคนลงใหม่ด้วยนะครับนะ ซึ่งมันอยู่ตรงนั้นนะแต่ว่าผมไม่บอกเขาหรอกนะ โอ้ยเจ้าโอ้ยคนดู คนดูชิบหายแล้ว เอาโอ้ยแล้วผมตาย แล้วผมตายเลยวันนี้ผมตายเลยผมเจอใครโดนลงมา เฮ้ยแล้วมาหลายคนมากเลยนะเฮ้ยเฮ้ยคนนี้ตึงอยู่นะ โอเคนะครับ คลิปนะครับก็จบแค่นี้นะครับนะผมไม่สามารถเล่นได้จริงๆนะครับโอเคนะครับจบกันแค่นี้ด้วยนะครับนะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแค่นี้นะครับนะ challenge ก็มีแค่นี้นะไม่มีอะไรมาก คิดไม่ออกนะครับจบกันแค่นี้บ๊ายบาย